อยากทำแบรนด์เสื้อผ้าให้สำเร็จห้ามทำสิ่งนี้เด็ดขาด คือขายสินค้าไปทุกกลุ่มเป้าหมาย ใครเป็นกันบ้างเห็นว่าเสื้อผ้าไหนมาแรงขายมันซะหมดทุกแบบนะ ชุดเดรสชุดออกงานชุดแฟชั่นเสื้อยืดเสื้อกางเกง streetwear แนวร็อก <laughs> คือขายทุกอย่างแน่นอนว่าคุณจะเจ๊งแน่นอนนะคะ เพราะว่าการขายเสื้อผ้านะคะ ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องขายทุก ๆ อย่างนะคะ ที่กำลังเทรนด์นะคะ แนะนำให้เลือกขายเพียงแบบใดหรือว่ากลุ่มเป้าหมายใดกลุ่มเป้าหมายหนึ่งแค่นั้นนะคะ เพราะว่าเราจะได้ตีโจทย์ลูกค้าออกมาถูกนะคะ แล้วก็ทำคอนเทนต์ไปถึงกลุ่มเป้าหมายได้ตรงจุดนะคะ หรือแม้กระทั่งการยิง ad โฆษณาต่างๆนะคะ เราจะสื่อไปถึงลูกค้าเราโดยตรงค่ะ เพราะว่าประชากรบนโลกนี้มันมีเยอะมาก ถ้าเราเอาทุกกลุ่มเป้าหมายขายทุกอย่างมารวมอยู่ในร้านร้านเดียวนะคะ แน่นอนว่าเราเจ๊งแน่นะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถวิเคราะห์ได้นะคะ ว่าคอนเทนต์ที่เราจะสื่อถึงเนี่ยไปถึงลูกค้าจริง ๆ ได้หรือไม่นะคะ โดยเฉพาะคนที่อยากจะขายเสื้อผ้าแนวไหนนะคะ แต่เขาตอบกลับมาว่า ขายเสื้อผ้าทุกคนเลยค่ะไม่ได้ <laughs> ถ้าเราขายเสื้อผ้าทุกคนเราเจ๊งแน่นอนนะคะ คือการขายเสื้อผ้าที่ดี คือการขายแค่เสื้อผ้าเฉพาะกลุ่มกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็แนะนำให้เป็นกลุ่มพฤติกรรมที่เราเข้าใจดีนั่นเองนะคะ เพราะว่ามันจะทำการให้เราสื่อไปถึงคอนเทนต์ของลูกค้าได้อย่างตรงจุดนั่นเอง ยุคนี้เป็นยุคของคอนเทนต์นะคะ ถ้าเรารู้กลุ่มเป้าหมายของเราชัดนะคะ วิเคราะห์พฤติกรรมนะคะไลฟ์สไตล์ของเราจะสามารถทำคอนเทนต์ออกมาได้ตรงกับกลุ่มลูกค้าตรงนี้ แล้วแน่นอนค่ะว่าคุณจะทำแบรนด์เสื้อผ้าให้ได้สำเร็จค่ะ อยากรู้จุดเริ่มต้นของการสร้างแบรนด์เสื้อผ้าให้ไม่ผิดไม่พลาดไม่เพี้ยนนะคะ ก็ลงเรียนคอร์สเรียนสร้างแบรนด์เสื้อผ้าเวียดนามได้เลยจ้า